สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องอาวุธไทยพนากับรายการหกโมงเย็นนี้มีเรื่องเล่าครับผมมีเรื่องเว้า กับผมอาวุธคนโก้คนเดิมครับหลังจาก อี พี ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วนะได้เว้าเรื่องเพลงกับภาพยนตร์เหมือนเดิมครับสัปดาห์นี้ก็เว้าเรื่องหนังเหมือนเดิม อ่ากับข่าวสารบ้านเมือง สัพเพเหระไปเรื่อยๆแต่ว่าอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายเพื่อปรับปรุงช่องนะครับผม กับ เรื่องมนต์รักนักพากย์กับเรื่อง สัปเหร่อนะครับที่กำลังเป็นกระแสณตอนนี้ครับผม หาก มนต์รักนักพากย์นี่เป็นเรื่องราวของการเว้าถึงหนัง สิบหก มม. เว้าถึงมิตรชัยบัญชานะครับพระเอกตลอดกาลนะครับผม เรื่องสัปเหร่อณวันนี้ตอนนี้ได้ทะยานเข้าสู่สามร้อย สามร้อยล้านครับผม อ่ะโอ้ยยังเว้ายากหลาย กับ ที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ครับ วันที่สิบสี่ตุลาก็ได้เกิดเหตุการณ์ สะเทือนขวัญอยู่บ้านจิกครับผมคือ ชาวต่างชาติได้ฆ่าตัวตายกับไอ้ กับฆ่าเมียเจ้าของครับบูชายัญ และก็ วันที่สี่วันที่ห้าครับผม เดือนพฤศจิกาจะมีงานบุญกฐินอยู่ วัดบูรพาอำเภอพะนาจังหวัดอำนาจเจริญครับผมอ่ะ สำหรับสำหรับวันนี้ก็ขอเป็นการยุติรายการเพื่อปรับปรุงใหม่ในโอกาสหน้าถือว่าเป็นการทดลองกันแล้วกัน แล้วก็ รายการเปิดม่านเล่าเรื่องจะกลับมาปกติครับผม สำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ